โอ้เศษซาก โอ่งน้ำครับแต่กระจายอยู่ตรงนี้ครับ ถนน บ้าน บ้านม่วงตำบลหนองม่วง บรบือ มหาสารคามครับเหตุการณ์หลัง อ่างเก็บน้ำ ห้วยเชียงคำแตกนะครับเนี่ยโอ้โห น้ำกัดเซาะถนน ข้างหน้านี่ถนนขาดครับเดี๋ยวพาไปดู สำรวจความเสียหาย เป็นถนนคอนกรีต แล้วก็ ลาดทับด้วย ลาดยางครับ ขาดครับ หมู่บ้านข้างหน้าไม่รู้ว่าชื่อหมู่บ้านอะไรนะ แต่ว่า หมู่บ้านที่ผมผ่านมาคือ บ้านม่วง อ๋อข้างในนี่ก็คือ บ้านยานางนะตะโกนถาม นู่นป๋าที่เดินอยู่นู่น ป๋าแกบอกว่าบ้านยานาง ตำบลหนองม่วง ก็น้ำก็มาแรงแล้วครับดูจากสภาพก็ ก็คือลาดถนนไปหมดเลย ท่วมถนนหมด นาข้าวไม่ต้องสืบครับ วัชพืชผักตบชวาลอยไปกับน้ำ ซัดแหลกหมดเลยคันนงคันนา แตกยับ เห็นน้ำก็ยังถือว่าไหลแรงอยู่นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผ่านวิกฤตนี้ไป ทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่จะต้องดูแลเยียวยาซ่อมแซมบำรุง ทั้ง ชาวนาชาวบ้าน ที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วครับ ผมรีบเดินกลับก่อน ก่อนที่ มันจะแตกดักทางผมอีกหนึ่งจุดนะครับ เนี่ยลอยน้ำ น้ำมาจากฝั่งนี้ กระโดดลงมาแล้วก็หมุน เนี่ยข้างล่างเป็นโพรงหมดเลยครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นท่อ โดนน้ำกัดเซาะ เนี่ยทะลุหมดแล้วครับ นี่เป็นเสารั้ว น่าจะเป็นรั้ว ล้อมตามริม พอวัชพืชมันมาเกาะแล้วมันก็ มากับกระแสน้ำแต่ว่ามันยังติด ลวดหนามอยู่ โอ่งน้ำนี่ครับ มันแตกกระจายอยู่ตรงนี้ เป็นกำลังใจครับผม